รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะขับเคลื่อนความฝันและก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแขกรับเชิญของ The IDOL คืนนี้มีชีวิตที่น่าสนใจมากๆนะครับเป็นคู่สามีภรรยาหนุ่มสาวที่เรียนจบมาทำงานในบริษัทข้ามชาติอยู่ที่ต่างประเทศ มีเงินเดือนดีฐานะมั่นคง ดูเหมือนทุกอย่างจะดีนะครับแต่แล้ววันหนึ่งทั้งสองตัดสินใจลาออกจากบริษัทที่มั่นคง แล้วก็กลับมาเมืองไทยเพื่อที่มาเป็นชาวนา The IDOL คืนนี้พบกับกานต์ไตรทองและนิสาลักษณ์นาคลักษณ์เจ้าของบริษัทมีความสุขไม่จำกัดครับ สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เอ ไอ เอส สามจี
พนักงานบริษัทนะครับต้องมาวิ่งแข่งเพื่อโตในองค์กร ถ้าเราเลือกชีวิตใหม่ได้ที่ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบไม่ต้องแข่งขันวิ่งอะไรมากมายแล้วยังมีความสุขทุกวันได้เออมันก็น่าเป็นทางเลือกที่ดีของเรานะ ถ้างั้นลองหาวิธีการกลับมาใช้ชีวิตที่ช้าลงแล้วก็เริ่มวางแผนของการที่จะเลิกการเป็นพนักงานบริษัทดีกว่า
สวัสดีครับคุณกานต์-คุณฝนครับผมเรานั่งอยู่กันที่หนองแซงใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ด้านหลังนี่เป็นโอ้โหนากำลังเขียวได้ที่เลยนะฮะ
ใช่ครับนี่ข้าวสักประมาณ สามสิบสี่สิบ วันแล้วครับนะครับ
หนองแซงนี่เป็นบ้านเกิดคุณกานต์ใช่ไหมฮะ
เป็นบ้านเกิดผมเลยครับ
อืมคุณฝนนะฮะ
เป็นคนสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
ใช่
สองคนมาเจอกันได้ไงครับ
ก็มาเจอกันที่ตอนเรียน เอ แบค ก็เป็นแฟนกันมาสิบกว่าปีแล้วก็แต่งงาน
อืม ปริญญาโท
จบที่ เอ แบค เป็นจบ บี บี เอ
ใช่ แล้วก็จบ
บริหารธุรกิจแล้วก็ไปจบปริญญาโทที่จุฬา
ปริญญาโทที่จุฬาครับ
ใช่
ทำงานทำการก็ใช้ชีวิตเป็นคนกรุงเทพไปครับ
คุณกานต์คุณฝนโตมาในครอบครัวยังไงครับเนี่ย
ของฝนเป็นครอบครัวใหญ่ ก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะมี pattern เหมือนคุณพ่อคุณแม่คนอื่นๆเลย
อืม
คุณลูกก็จะต้องเข้าโรงเรียนสอบเข้ามหาวิทยาลัยจบแล้วทำงานบริษัทมั่นคงทุกอย่างดูดี
ดูดี อ่าอืมคุณกานต์
ของผมก็ช่วงวัยเด็กผมก็ใช้ชีวิตต่างจังหวัดภาพท้องนาอย่างเงี้ยผมเห็นมาตั้งแต่เด็กนะ
อ่า
แล้วก็ชีวิตมาตัดขาดจากการใช้ชีวิตอย่างจังหวัดเนี่ยตอนเริ่มเข้าไปเรียนในกรุงเทพไปทำงานก็ทำงานที่บริษัทข้ามชาตินะครับก็ดูแลเรื่องของการเทรนนิ่งลูกค้าให้ใช้งานแอปพลิเคชัน
อืม อืม อ่า
รับเงินเดือนเป็นพนักงานบริษัทคือทำงานอาทิตย์ละห้าวันเสาร์อาทิตย์ก็หมดแรงแล้วอะ
อืม
ใช่ไหมเราก็นอนพักผ่อนเที่ยวกรุงเทพเดินตากแอร์ทำงานอยู่ที่เมืองไทยได้สักประมาณสองปีครึ่งพอดีมีตำแหน่งว่างที่สิงคโปร์ก็เลยสมัครไปทำงานที่ที่สิงคโปร์
ครับ สองคนก็เลยบินไป
ใช่
ทั้งทำงานแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นด้วยอ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ชีวิตเป็นไงฮะ
โอ้
โอ้ยมีความสุขครับ
สนุกสนานมีความสุขเราอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไป
สนุกครับ อืม
ใช้ชีวิตคนเมืองเลยอะ
เออ บินไปเที่ยวญี่ปุ่นบ้าง
อืม
ที่นู่นที่นี่ตามที่เราอยากไป
อืม
ฟังดูชีวิตก็ดูดีมีความสุขดีนะฮะอยู่สิงคโปร์กันกี่ปีฮะ
เกือบสามปี
เกือบสามปี
ครับผม
ฟังแล้วก็ดูดีมีความสุขน่าจะอยู่ได้ยาวๆแล้วเกิดอะไรขึ้น
คือต้องบอกว่าทำงานก็มีความสุขใช้ชีวิตก็มีความสุขนะครับทีนี้มันมีคำถามเปลี่ยนชีวิตแวบเข้ามาในหัวผมแต่ก็คือลงไปกินข้าวกลางวันปกติเห็นคนทำงานเดินขวักไขว่แล้วผมมีคำถามในใจขึ้นมาว่าเงินเท่ากับความสุขหรือเปล่า ผมแวบขึ้นมาในใจแล้วถามว่าแล้วถ้าชีวิตนี้จะต้องให้เลือกให้เลือกอะไร ถ้างั้นผมเลือกมีความสุขดีกว่าคือทำไมผมต้องมาวิ่งแข่งเพื่อโตในองค์กร
อืม
แล้วก็คาดหวังว่าวันหนึ่งพอเรามีตำแหน่งใหญ่โตเราถึงจะค่อยเริ่มใช้ชีวิตให้มีความสุขทำไมเราไม่ใช้ชีวิตทุกวันทุกนาทีทุกวินาทีให้มีความสุขก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นเรากลับบ้านเถอะ
อืม
แล้วก่อนที่เราจะออกจากงานฝนฝนจะออกจากงานก่อนก็มานั่งหาข้อมูลว่าเราจะทำอะไรถ้าเราไม่เป็นพนักงานบริษัทเราจะทำธุรกิจอะไรดีหาเยอะมากร้านกาแฟเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม อืม
บินกลับมาเรียนทำขนมปังที่เมืองไทยอ่ะ
ซึ่ง ใช่ก็มาทำขนมปัง
นะครับ
เปิดร้านเบเกอรี่
ผมกินขนมปังได้
ใช่
อ่า
ก้อนเดียวอ่ะแล้วไม่ได้กินอีกเลย
<laughs>
ฝนเคยเปิดร้านไอศครีม
อืม
หลังจบใหม่ๆเลยนะคะเปิดเจ๊งไม่เหลืออะไรเลยไงเพราะฉะนั้นธุรกิจใหม่ที่เราจะดูต่อให้เจ๊งมันควรจะต้องมีอะไรเหลือไว้บ้างก็เลยมองว่าเฮ้ยมันต้องซื้อที่อะลงทุนในอะไรที่มันเป็นที่อะ
ครับ
อืมใช่
อืมอืม
เจ๊งยังไงมันก็เป็นที่แล้วต้องทำเกษตรเองอะ
เราวิถีคนเมืองนะครับง่ายสุดปลูกผักไฮโดรโปนิกง่ายมีรางใช้พื้นที่ไม่เยอะก็ลองปลูกกันดูก็ถามว่าทำเป็นอาชีพได้ไหมทำเป็นอาชีพได้นะปัญหามันอยู่นิดเดียวว่ารอบหนึ่งมันประมาณสี่สิบกว่าวันถ้าเราจะปลูกขายมันก็ต้องปลูกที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 เพื่อมีเก็บผักเก็บตลอด
อืม อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมครับก็ แล้วจะไปเที่ยวยังไง
ยังคิดเรื่องเที่ยวอยู่
โอ้เที่ยวนี่เป็นเป็นปัจจัยหลักครับ
ยังคิด ทุกวันนี้ยังคิดอยู่เลยคิดเรื่องเที่ยวความสุขของ
เออ
อะฮะ
เราคือได้
ต้อง
อะฮะ
เที่ยวต้องได้เที่ยว
ต้องต้องต้องได้เที่ยวครับต้องได้เที่ยว
อืมๆๆ
ธุรกิจนี้ต้องตอบโจทย์เรา
เพราะฉะนั้นปลูกผักนี่ไม่ไม่ตอบ
ไม่ work
เริ่มตัด choice ละต้องตัด
โจทย์ อา
choice ออกไปหรือว่าผมก็คิดง่ายๆหรือว่าทำนาดีวะก็รู้อะว่าบรรพบุรุษฝนก็เป็นชาวนาปู่ย่าผมก็เป็นชาวนานะ
อะฮะ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีความรู้อะไรเรื่องทำนาสิ้นนะครับก็เลยลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูดีกว่า ผมก็เข้าไปนั่งอ่านดูเว็บรู้ว่าข้าวมีกี่พัน cycle ในการปลูกรอบหนึ่งประมาณ สี่ห้า เดือน
อา
นะครับยุ่งจริงๆก็ช่วงที่เตรียมดินแล้วก็ปลูกเดือนแรกแล้วอีกช่วงหนึ่งก็ช่วงก่อนเกี่ยวข้าวตรงกลางเนี้ย
เที่ยว
เริ่มใช่ละ
อาครับ
ผมก็คิดง่ายๆตอนนั้นนะครับคิดง่ายๆว่าก็ทำข้าวขายอะถ้ากันนั้นเรามาทำนากันดีกว่าแล้วจะซื้อที่ที่ไหนดีผมบอกไหนๆผมคนสระบุรีมาซื้อที่แถวบ้านผมดีกว่าเขาก็ทำนากันแล้วผมก็คิดง่ายๆนะมีเขื่อนป่าสักอ่ามีน้ำอะ
อะฮะ ครับ อืม น้ำเต็มเขื่อน
น้ำเต็มเขื่อนแน่นอน
นะครับ อะฮะ
แล้วก็คลองระพีพัฒน์ห่างจากผมไปประมาณสองกิโล
อืม อะฮะ
โอ้โหน้ำรอบตัว perfect ก็เลยชวนฝนซื้อที่กัน
ผมอยากรู้ความรู้สึกของเพื่อนๆหรือว่าคนใกล้ตัวคุณสองคนอะนะครับพอรู้ว่าคุณตัดสินใจลาออกจากบริษัทที่มั่นคงเงินเดือนดีมาทำนากันเขาพูดกับคุณยังไงกันบ้าง
ถ้าพูดตรงๆนะครับเพื่อนๆทุกคนเขาก็บอกว่าเออว่าชีวิตเลือกได้มีความสุขว่ะน่าอิจฉาเพราะว่าอยู่ได้ไปทำในสิ่งที่อยู่ชอบมีความสุขแต่ที่ที่ท้าทายเรามากกว่าคือผู้ใหญ่ญาติญาติ
อืม
ดู
โอ้โหทุกคนเครียด พอรู้ว่าเราสองคนจะ
ออกจากงาน พ่อพูดคำหนึ่งว่ามันจะถอยหลังเข้าคลองทำไม
แต่ตอนวินาทีแรกเขาก็คือเขาคิดว่าชีวิตการเป็นพนักงานบริษัทมันดีมันมั่นคงทั้งที่ชีวิตเขาไม่เคยเป็นพนักงานบริษัทนะแต่ผมทำงานบริษัทผมก็เห็นการเกิดดับของ
อืม มั่นคง ของเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงาน
อืม
ไม่ใช่เกิดคือถูกออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เป็นเรื่องปกติ
อือฮึ
มันจริงๆแล้วมันไม่ได้มั่นคงอย่างที่เราคิดหรอกอืม
คือ ยิ่งบริษัทข้ามชาติบริษัทใหญ่ๆการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายอะนะครับมันเกิดขึ้นเร็วมากไวมากและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
แล้วคุณสองคนต่างจากคนเหล่านั้นยังไงครับ
ผมแค่
แค่กล้าเนอะ
บ้ามากกว่า
เราแค่กล้า
กล้าบ้า
คือบางคนเขาอาจจะกล้านะแต่เขาไม่บ้าที่จะทำอะ
อยากรู้ว่าปฏิกิริยาของชาวบ้านที่ทำนาอยู่เนี่ยพอรู้ว่าจะมีคนกรุงเทพสองคนมาทำนาเนี่ย
เขาดูถูก
อะฮะ
จะทำไปเท่าไหร่เออเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไปเขาก็ไม่คิดว่าเราจะทำจริงๆ
ทุกคนแย้งหมดแล้วว่าทำไมมาทำนาหน้านี้เดี๋ยวมันจะไม่มีน้ำผมมองไปซ้ายขวาก็น้ำเต็มทุ่งเข้าสู่หน้าหนาว
ดินมันแห้งเลยอ่ะ
แห้งเลยอะ
ไม่มีอนาคตเลยอ่ะ
สนับสนุนโดย iMobile
ในเมื่อเราเป็นเจ้าของความฝันนี้เราต้องทำมันเองกับมือดิเขาบอกว่ามันจะไม่สำเร็จใครบอก
ยังไม่ได้ลองเลย
เออขอลองกันดิ คนอื่นจะพูดจะอะไรยังไงก็ตามนะต้องให้ความสำคัญกับตัวเราเองเชื่อในตัวเอง
แล้วเริ่มต้นทำนากันยังไงครับ
อินเทอร์เน็ตค่ะ
อ่าฮะ
อินเทอร์เน็ตงั้นอย่างที่ผมบอกผมหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตปุ๊บปั๊บปั๊บเอาเลยซื้อที่ผมซื้อที่ประมาณสักเดือนมิถุนาเขาก็ทำนากันอย่างประมาณอายุขนาดนี้นะครับแล้วก็กำลังจะเกี่ยวผมก็บอกว่างั้นเดี๋ยวแต่เกี่ยวเสร็จผมจะทำนาต่อเลยพอเขาเกี่ยวเดือนตุลาผมก็ตีเลนเลยจ้างเขาทำเลยทุกคนแย้งหมดเลยว่าทำไมมาทำนาหน้านี้เดี๋ยวมันจะไม่มีน้ำผมมองไปซ้ายขวาก็น้ำเต็มทุ่งเออแล้วบอกอะไรจะไม่มีน้ำพอตีเลนจ้างเขาตีเลนเสร็จดำนาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วคำว่าไม่มีน้ำเนี่ยคือไม่มีน้ำ
อินเทอร์เน็ต
รู้ซึ้งเลย
<laughs> ดินมันแห้งเลยอะค่ะ
แห้งเลยอ่ะ ก็เลยบอกไม่เป็นไรเราเป็นนักบริหารจัดการน้ำในนาไม่มีเราก็ขนน้ำมาใส่สิ
อ่า
อ่าเหมารถขนน้ำมาเลยมาสูบน้ำจากตามบ่อตามอะไรไปใส่ผมคำนวณแล้วพื้นที่ผมประมาณสิบสองไร่เนี่ยกี่ตารางเมตรผมอยากได้น้ำสูงห้าเซนผมคำนวณปุ๊บกี่ลูกบาศก์เมตรผมรู้แล้วว่าผมต้องวิ่งรถกี่เที่ยวสองวันพอน้ำแค่นี้เองจ้างรถมาวิ่งมาเลยฟึบให้ฝนมาเฝ้า
ทั้งวัน
หนึ่งวันเต็มๆวิ่งรถไปสิบกว่าเที่ยว ฝนโทรมาบอกคุณ
ไม่มีอนาคตเลยอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าดินมันแห้งเนี่ยมันต้องเอาน้ำใส่ให้ดินมันเปียกชุ่มแล้วน้ำถึงจะเอ่อขึ้นมา
เออแบบ อืม
ครับ
แล้วพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตามที่ผมกะละปริมาณน้ำมันจะกลายเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าละ
โอ้โห
งั้นเอายกเลิกยอมเสียค่าเช่ารถวันเดียวดีกว่า
ทราบว่าคุณฝนนี่ทีแรกยังแยกแยะระหว่างข้าวกับหญ้าไม่ออกเลยใช่ไหม
ใช่ ชาวนามือใหม่มากเพราะฉะนั้นคนที่เขาช่วยเราดูเขาโทรมาข้าวกลมแล้วนะท้องกลมแล้วทำไมกลมไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องกลมกลมคือท้องแล้วก็บอกโอเคท้องแล้วอีกสองวันเดี๋ยวมันน่าจะโพร่ง เพราะเราขับรถมาเลยค่ะวันหยุดนะ
อยากมาดูข้าวเรา
อยากมาดูข้าว
อ่า
คุณนี่ไง มันโพร่งแล้วถ่ายรูป เราก็มาดูนะเที่ยวไร้เที่ยวขื่อมาดูว่าก็ไม่ใช่รวงข้าวนี่หว่าอันนี้มันคือหญ้า เออเราแบบว่าเฮ้ยเราโง่มากเลยนะคือมันไม่ใช่แล้วล่ะเราเรารู้น้อยไปหรือเปล่า
เม็ดหญ้า อินเทอร์เน็ตไม่พอละต้องต้องหาคนช่วยละโชคดีเทศบาลตำบลที่ผมอยู่เนี่ยเขาเชิญอาจารย์อาจารย์สุวัสดิ์ทรัพยประภาเนี่ยมาอบรมชาวนาเรื่องเรื่องการทำนาแบบปลอดสารพิษก็เลย ให้ฝนมาเรียนตอนแรกผมอีโก้ยังสูงอยู่ของเราเดี๋ยวอ่านจากอินเทอร์เน็ตเอาก็ได้ให้ฝนมาเรียนภาคปฏิบัติเราก็หาข้อมูล
ชาวนาออนไลน์
อ่ะแน่นอน
ใช่ออนไลน์
อ่า
ครับทุกครั้งที่เขามาเรียนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องใหม่ๆกลับไปเล่าให้ผมฟังแล้วพอดีวันหนึ่งฝนชวนว่าอ่ะไปไปเรียนด้วยกันแต่ผมก็มาด้วยอีโก้เต็มที่นะก็มาถึงก็มานั่งเรียนก็นั่งฟังอาจารย์เออก็เพลินๆดีพอช่วงเบรกอาจารย์เขาก็มาคุยอาจารย์แกคงท่านก็เมตตามากอะนะครับท่านมาคุยว่าคุณจะทำนาเนี่ยคุณใส่อะไรบ้างผมก็บอกผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ทำไมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ก็มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วอาจารย์ถามแล้วรู้ไหมว่าข้าวมันต้องการอะไรบ้างผมรู้ว่าข้าวต้องการ
อืม
เอ็น พี เค ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
อ่านมา
อ่ะโห
อ่านมา
พื้นฐาน basic อาจารย์มาถามอะไรอย่างนี้
ฮะ
อาจารย์ถามว่าเราต้องใช้เท่าไหร่ เออผมเริ่มสะดุดแล้วว่าไม่พอว่ะ
มีสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะ
อีกเยอะมากรายละเอียดเยอะแยะเต็มไปหมดที่ที่เราจำเป็นต้องรู้อะ
ครับ
ถ้าเราจะมาเป็นชาวนานะ
อืม
อีโก้ก็พังทลายลงก็เริ่มมาเรียน
ช่วง iSocial เรามาพบกับเรื่องราวของคนที่ทำอะไรดีๆเพื่อสังคมกันครับ
ผมทำงานอาสาสมัครมาก็ประมาณสิบปีได้ครับ พอดีว่าผมขับคิวเนี่ยพอดีผมเห็นรถชนนะครับผมก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะเข้าไปช่วยครับก็เลยไปสมัครกู้ชีพกู้ภัยที่โรงพยาบาลวิชัยเวชนะครับ โรงพยาบาลสอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับการช่วยคนเจ็บณจุดเกิดเหตุครับดูอาการคนเจ็บครับแล้วก็เราสามารถเคลื่อนย้ายคนเจ็บจากที่เกิดเหตุได้หรือไม่ได้ เบื้องต้นเราก็ดูอาการของคนเจ็บว่าเล็กน้อยเพียงใดครับถ้าเล็กๆน้อยๆพวกผมก็จะเอาเข้าข้างทางแล้วก็เอามาผสมพยาบาลเบื้องต้นข้างๆถ้าเป็นเหตุใหญ่ๆเนี้ยแบบขาหักแขนหักเนี้ยครับผมก็จะคอยรถโรงพยาบาลรถกู้ชีพครับ เคสไหนที่ผมได้ช่วยแล้วว่าว่ารอดผมมีความรู้สึกว่าภูมิใจมากครับที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับผมอยากฝากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับว่าเวลาเห็นรถชนเนี่ยครับรบกวนนิดนึงพี่ลงไปดูดูกันนิดนะครับช่วยเหลือกันครับโบกรถหรือว่าพยุงคนเจ็บเข้าข้างหน่อยก็ได้ครับ ผมคิดว่าทำงานอาสานี้มันดีครับผมน่าจะทำต่อไปเรื่อยๆครับทำจนฝ่าจะทำไม่ได้ครับ
ก็เอาข้าวทุกใส่รถสิบล้อไปคนกลุ่มหนึ่งเขาเดินมาเสียบข้าวเรา ฟึบเอาไปดูมีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเก้าสิบสี่บาทเอาก็เท แมวก็ทุกกลับ
โอ้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นขอทานตั้งแต่เมื่อไหร่
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สามจี
ผมเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยมีความฝัน แต่บางครั้งหลายๆครั้งเขาแค่มีฝันไว้คุยกันสนุกสนุก แต่ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะเพราะคุณยังไม่ได้เริ่มทำเลย
อยากรู้ว่าวันแรกที่เอาข้าวที่ตัวเองปลูกเนี่ยมาหุงกินแล้ว
โอ้โห
รู้สึกยังไง
คือฮาทั้งบ้านอะคือเราต้องแจกทุกคนนะมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นข้าวแปลงแรกจากน้ำพักน้ำแรงเราเองอะภูมิใจมาก
ทีนี้จากที่คิดว่าจะปลูกไว้กินเองแล้วก็อาจจะแจกจ่ายเพื่อนฝูงญาติโยมหน่อยแล้วมันมาพัฒนาเป็นธุรกิจได้ยังไง
พอที่มันเยอะขึ้นข้าวมันเหลือเยอะเกี่ยวข้าวได้ประมาณสักเก้าตันอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องเอาไปขายอ่ะใช่ไหมครับก็เอาข้าวทุกใส่รถสิบล้อไปก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเราที่เราเข้าไปเห็นระบบการซื้อขายข้าวนะครับตามที่ท่าข้าวเนี่ย พอรถบรรทุกวิ่งเข้าไปปุ๊บมีคนกลุ่มหนึ่งเขาเดินมาเสียบข้าวเรา ฟึบเอาไปดู ใส่มือดู
ดอก
ปุ๊บปุ๊บใส่กระด้งดูสีดูอะไรแล้วก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเก้าสิบสี่บาทคือข้าวหนึ่งถังเขาเปลือกสิบกิโลนะครับ
ตลาดค่ะตลาด
หนึ่งร้อยสิบบาทแล้วทำไมข้าวผมได้แค่เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่แต่เราก็บอกว่าข้าวเราปลอดสารพิษนะขอเก้าสิบห้าแล้วกันขอมาบาทหนึ่ง
เอาก็เท
อือฮึ
ไม่เอาก็ทุบกลับ
ไม่ขายก็ทุกไปที่อื่นโอ้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นขอทานตั้งแต่เมื่อไหร่
จากเหตุการณ์นั้นทำให้ได้เรียนรู้เรื่องอะไรฮะ
ผมว่าผมไม่ชอบระบบเนี้ย
ครับ
ผมว่าชาวนาอุตส่าห์ตั้งใจทำนามาอย่างดีดูแลข้าวมาสี่เดือนทำไมเวลาขายไม่มีกำลังต่อรองอะไรเลยวะผมก็ประกาศท่ามกลางเลยคนกลุ่มเนี้ยนี่จะเป็นข้าวล็อตแรกและล็อตสุดท้ายที่ผมจะทุกมาขายท่าข้าวในใจผมนะแล้วทำไงวะ <laughs> ก็ฝนไปรับเงินมาได้เงินมา แปดหมื่น กว่าบาทผมก็ต้องมาหาวิธีการว่าแล้วจะทำยังไงกับข้าวเปลือกที่เราผลิตได้สำหรับฤดูกาลถัดไปก็เลยเป็นที่มาว่าเริ่มหาข้อมูลว่าขบวนการหลังการเก็บเกี่ยวมันมีอะไรบ้างพอเราตัดสินใจว่าเราต้องสีข้าวขายละถ้างั้นเราตั้งบริษัทดีกว่าไว้ขายข้าวเราเองตั้งชื่อว่าบริษัทมีความสุขแล้วก็ในวงเล็บว่าไม่จำกัดพอตั้งบริษัทปุ๊บก็ทำข้าวเราก็ต้องสร้างแบรนด์ของเราเองชื่อว่าข้าวหอมคุณยาย
เครือข่ายชาวนาที่บริษัทมีความสุขไม่จำกัดสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสัก สี่ห้า ไร่
อือฮึ
นะครับพื้นที่ปลูกประมาณสักห้าสิบไร่นะครับเราก็ตั้งใจจะพยายามสร้างเครือข่ายขึ้นมาให้ได้สักประมาณสามร้อยไร่
อือฮึ
เพราะว่าจะได้เพียงพอกับผลผลิตที่เราจะผลิตให้กับผู้บริโภคเราทั้งปีผมจะพยายามให้มั่นใจได้ว่าทุกคนที่อยู่ในกระบวนการของเราตั้งแต่ชาวนาคนงานผมเองผู้บริโภคผมเนี่ยมีการกระจายความสุขอย่างเท่าเทียมกันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเอาเปรียบกันนั่นคือจุดมุ่งหมายหลักในการที่เราตั้งใจจะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา
บริษัทคุณทำตลาดกันยังไงบ้างครับ
โอ้ Facebook ค่ะ Facebook เราเลือกที่จะไม่เข้าห้างแล้วเราก็จะกระจายความสุขไปให้กับทุกคนโดยเฉพาะคนที่เราที่ทานข้าวเราแล้วชอบสนใจจะเอาไปขายต่อมองมองเห็นช่องทางเรายินดีก็กระจายความสุขกันไปเหมือนกับชื่อบริษัทมีความสุขไม่จำกัด
สมมุติถ้ามีมนุษย์เงินเดือนหลายๆคนเขาบอกว่าคุณสองคนทำได้ก็เพราะว่ามีต้นทุนที่พอสมควรเนี่ยฮะแต่เขามันเป็นเรื่องยากมากที่จะเลือกมีชีวิตแบบนี้
ค่ะ
คุณจะบอกอะไรเขาครับ
ต้องบอกว่าอย่าใช้ความไม่พร้อมเป็นข้ออ้างที่จะไม่ทำรอมันพร้อมอ่ะมันไม่มีวันพร้อมหรอกห้าล้านยังไม่พอสิบล้านก็ยังไม่พอแต่ถ้าคุณเริ่มทำอ่ะมันได้นับหนึ่งไม่มีปัญญาซื้อที่สิบไร่ซื้อที่ไร่เดียวปลูกไร่เดียวให้ได้ก่อนเราสองคนเนี่ยเราเริ่มจากเล็กๆก่อนแต่เราเริ่มเลยแล้วเราทำเลยเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเกิดเรารอเราคงไม่ได้ทำอ่ะ
อะไรคือความฝันสูงสุดของคุณสองคนนะในการทำนาแล้วก็ทำบริษัทมีความสุขไม่จำกัด
สำหรับผมนะครับผมอยากเห็นเราให้ความสำคัญกับอาชีพเกษตรกรเพราะว่าอาชีพเนี่ยคุณทำคุณไม่มีวันอดตายอาชีพเนี่ยมันไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าอาชีพอื่นเลยเกษตรกรทุกคนเนี่ยผมว่าภูมิใจเหอะคุณเป็นส่วนกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญของประเทศ
ภูมิใจ
วันนี้ขอบคุณมากเลยฮะที่เล่าเรื่องราวอะไรต่างๆให้ผมฟังมากมายเลยขอบคุณมากครับ
ยินดีครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
มันไม่มีใครตอบได้ดีไปกว่าตัวคุณเองว่าความฝันคุณความจริงความสุขคุณเนี่ยมันไปด้วยกันได้หรือเปล่าซื่อสัตย์กับตัวเองเราตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดฟังตัวเองเยอะๆเสียงเราดังไม่น้อยกว่าเสียงคนอื่น
ผมเชื่อนะครับว่าทุกการเลือกเนี่ยเราต้องเอาอะไรไปแลกและสิ่งสำคัญก็คือความกล้าที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตในแบบที่ใช่จริงๆอย่างที่ไอดอลทั้งสองของเราทำในคืนนี้อย่าลืมนะครับถ้ากล้าเลือกคุณก็ต้องยอมแลก
ผมถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะมีเด็กคนหนึ่งมันมายืนมองผมแบบนี้ แล้วก็ไปเลยไปตามเพื่อนมาเลยมาชี้หน้าเลยนี่ไงไอ้หม่ำนี่ไงนี่ไงผมว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่เขาเรียกแบบนั้นเขาคิดว่าเป็นเพื่อนของเขาอ่ะ